ครับวันนี้ ภมรฟาร์มแพะแกะนะครับ พามาดูแปลงหญ้า ที่เราปลูกไว้ อันนี้ก็เป็นหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ อายุประมาณเดือนเดือนกว่าๆนะครับ ตอแรกนะครับ จากเราใช้ท่อนพันธุ์เนาะ ครับ สังเกตว่า จุดดินจะเป็นหินลูกรังนะครับ โอ้ถ้าใครดินดีกว่านี้ก็จะสวยกว่านี้ครับ นี่จะเป็นหินนะครับนะครับ ตอนแรกเราก็ตัดไปบ้างแล้วนะครับ แพะเราหกตัวเนี่ย จะกินวันละสอง สองกอนะครับนะครับเนี่ยอันนี้คือเราตัดให้ชิดดินเลยครับแต่ของผมมันชิดได้แค่นี้นะครับ มันเป็นหินนะครับนะครับ อันนี้ตัดไปได้สองวันมันก็จะเริ่มงอกขึ้นมานะครับ ก็จะใหญ่กว่าเดิมนะครับ อ๋ออันนี้ของผมก็จะประมาณหนึ่งเดือนมันก็จะมีรุ่นเล็กนะครับ เล็กที่เราซ่อมไปเพราะว่า เราปลูกตอนนั้นเป็นหน้าแล้งนะครับ มันก็ มีตายไปบ้างนะครับ หญ้าหวานอิสราเอลนี่ โปรตีนสูงมากๆนะครับ สูงให้สูง กว่าหญ้าทุกชนิดนะครับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใกล้เคียงกับพืชตระกูลถั่วพวกกระถินอะไรนะครับ นั้นก็ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืมแล้วก็มีหญ้านรกจักรพรรดินะครับ เรากำลังปลูกใหม่นะครับ ครับ ครับนรกจักรพรรดินี่ครับเป็นท่อนพันธุ์นะครับ นรกจักรพรรดิก็ โปรตีนสูง ใกล้เคียงกับ หญ้าหวานอิสราเอลนะครับหวานอิสราเอลจะเป็นกอคล้ายๆใบเตย นกจักรพรรดิ ก็จะเป็นต้นสูงคล้ายเนเปียแต่ว่าใบเยอะกว่านะครับ เนาะ ใบ อ่าแล้วก็ปริมาณผลผลิตต่อไร่จะสูงกว่าเนเปียแล้ว ลำต้นก็จะอ่อนกว่าด้วยนะครับลำต้นจะอวบใหญ่กว่า อ่อนกว่า เนเปียจะค่อนข้างแข็งนะครับ แล้วก็เนเปียนี่ก็จะโปรตีนแค่ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนาะ ครับ ผมก็จะมีเนเปียแคะด้วยนะครับเนเปียแคะนี้ มันก็ตายไปเยอะเหมือนกันนะครับ ที่เหลือให้เห็นชัดเจนแต่นี้ผมจะเอาไว้เป็นต้นต่อครับเนเปียแคะนะครับ ครับ ถ้าเราตัดให้กินสดเราก็ไม่ต้องสับ เราก็ ไม่ให้แบบไม่ให้ปล่อยให้แก่ขนาดนี้ก็ได้นะครับแต่นี่ผมจะเอาไว้เป็นท่อนพันธุ์ต้องการท่อนพันธุ์ให้มันแก่ๆนะครับ ครับมันมีรากแล้วนะครับ ผมจะต้องการขยายพันธุ์นะครับเนเปียแคะก็คล้ายๆ เนเปียปากช่องหนึ่งครับแต่ว่า ต้นจะเตี้ยกว่า อ่าแล้วก็ลำต้นจะอ่อนกว่าครับ เราสามารถตัดให้กินสดได้ เหมือนกับหวานอิสราเอลนะครับโดยไม่ต้องสับไม่ต้องใช้เครื่องสับนะครับ แต่ถ้าเป็น เนเปียปากช่องหนึ่งนี่ต้นต้นจะแข็ง เราต้องใช้เครื่องสับ นะครับ ครับ นี่ที่ที่เป็นกอนะครับเนี่ยนี่จะเป็นเนเปียแคะนะครับ ซึ่งต้นต้นยังไม่สูงใหญ่มากนะครับความจริงถ้าถ้าตัดให้กินก็ตัดให้กินได้แล้วครับ ต่อใหม่มันก็จะออกขึ้นมานะครับ ครับ นี่ก็จะมีที่ กำลังปลูกนะครับกำลังได้ท่อนพันธุ์มาก็คือ ครับนรกจักรพรรดินะครับนะเป็นท่อนพันธุ์ประมาณนี้ครับ ท่อนจะยาวหน่อย ครับแล้วก็ สังเกตว่าเป็นดินลูกรังหินนะครับ แล้วก็ที่ปลูกปลูกไปนะครับก็มีนะครับ แพงโกล่านะครับแพงโกล่านี้เขานิยมทำแห้งเนาะที่ทำเป็นหญ้าแห้งนะครับกำลังงอกนะครับ นี่ก็จะปลูกไปประมาณสองอาทิตย์นะครับ แพงโกล่าอันนี้เป็น เนเปียแคะ นะครับใบเยอะ นะครับแพงแพงโกล่าครับนี่ครับ แพงโกล่า จะเป็นเส้นเล็กๆนะครับมันกำลังกำลังงอกนะครับ แพงโกล่านี่ถ้าเป็นภาคกลางเขาก็ จะ เอาน้ำเข้าแล้วทำไถ ไถให้มันเหมือนนาดำนะครับทำเหมือนทำนาแต่บ้านเราเป็นที่ดอนเราก็สามารถทำได้นะครับถ้ามี น้ำมีความชื้นให้มันตอนแรกนะครับ แต่ถ้ามันติดแล้วนะคือมันทนแล้งนะครับ หน้าแล้งมันก็จะไม่ตายเพราะรากมันฝังอยู่ข้างล่างนะครับ พอฝนตกมันก็ยังงอกขึ้นมาครับ ถ้าดินใครสวยกว่านี้นี่ ก็จะปลูกได้สวยกว่านี้นะครับแพงโกล่า ต้องมาดูอีกสักสองเดือนนะครับแพงโกล่า อันนี้จะเป็นชุดใหม่ที่ ที่ปลูกเข้าไปนะครับหวานอิสราเอลครับจะเป็นกอกอ ครับ แพะชอบกินหมดนะครับพวกนี้เพราะโปรตีนสูงด้วยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ว่า เราก็ไม่อยากให้กินเป็นท่อนเราก็สับ เรามีเครื่องสับเราก็สับให้ละเอียด จะได้กินเกลี้ยงดี นะครับ ครับถ้าเนเนเปียแค่จะเป็นนี่ครับใบจะเยอะ เยอะกว่านะครับกอมันจะเยอะนะครับเนเปียแคะ นะครับ แต่ถ้าหวานอิสราเอลจะเป็นกอแบบนี้ครับ คล้ายใบเตย ครับ โอเค เดี๋ยวคลิปต่อไป ก็เราก็จะไปดูแพะ ว่ามันชอบกินขนาดไหนสำหรับหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ครับขอบคุณครับ